ที่ท่านได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาเป็นที่
ได้ค่ะ
ต่อแถวเลยนะครับ มาให้ข้อมูล สถานที่ต่างๆกับทางวัดลำบัวลอยนะครับเหมือนกับพ่อแม่เดินทางครับมาทางโทรศัพท์นะครับกับท่านก็ลง
ลูกเนาะเอาขึ้นมาทีละลูกแล้วกำไว้ก่อนเนาะ
สตอรี่ว่าได้เดินทางมาที่วัดลำบัวลอยนะครับมาทำบุญมาอาบน้ำองค์จระเข้
หนึ่งแล้วนะ หนึ่งนะคะ
นะครับมาปิดทองหลวงพ่อสนิท ยสินทโรนะครับวัดที่มีตำนานที่หลวงพ่อหน้าหนังสือพิมพ์
ลูกจะเอาลิเกสอนรามมาเล่นให้นะแล้วลูกจะมารำถวายด้วยตัวเองด้วย
นะครับนักข่าวต่างๆนะครับมาลงที่วัดลำบัวลอยนะครับ
ณที่นี้
แล้วก็เส้นทางแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น
นะ นายถูขัดเลย อ่านายขัด อ่าขัดไว้ขัดถูขัดนี่นายขัดนี่เลย
บรมสารีริกธาตุวัตถุที่มีตามปากน้ำนี้หนึ่งเดียวของสุวรรณนะครับมีอยู่ทุกสถานที่มีอยู่ทุกวัดแล้วนะขณะนี้นะครับก็